เป็นกรรมฐานแน้บกายสังขารขึ้นรับรับทุกขเวทนาถ้าร่างกายป่วยไข้ไม่สบายและมีทุกขเวทนามากถ้าใช้อนาปานุสติกรรมฐานคือรู้รู้ลมหายใจเข้าหใจออกกำภาวนาด้วยพอดีถ้าภาวนาไม่ไหวก็ไม่ต้องภาวนาเอาแค่รู้ลมหายใจเข้าออกพิจิตถโงอุปจารสมาธิ ุกเคทรานาที่มีกบร่างกายจะเหลือประมาณสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าหากว่าจิตถึงพระสมุทชาุกเวทานาจะดับ <c oughs> จะไม่มีความรู้สึกว่าเป็นทุกขางร่างกายเลยอันนี้เป็นกรรมฐานที่มีความสำคัญมากและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งอนาปานุสิกรรมฐานคุมสมาธิและคุมกรรมฐานทุกงองท่านขอบรรดาท่านพุทธบริษัทก่อนที่จะภาวนา เรือว่าก่อนหรือว,ว่า,าเ,เวลาพาิจารณาก็ตามหรือว่าเวลาภาวนาก็ตามให้ใช้รมควบคู่กับลมหายใจเขาออกเป็นต้นไปอันนี้เป็นพื้นฐานในการทรงสมาธิให้ไปการต่อไปบรรดาท่านพุทธบริษัททุกคนหวังจใจ้พ้นทุกข์เมืาคำมาทุกข์ไปที่นี้ถ้าเรามีการเวียนไหวใจเกิดในวัฏฏะเราก็ไปพ้นความทุกข์แน่ ถ้าเกิดเป็นนรก,ก็ทุกข์มากกว่านี้ถ้าหาว่าเกิดเป็นคนก็ไม่หมดทุกมีทุกทุกวันถ้าเกิดเป็นเทวดาแล้วมหมดทุกข์ยิ่งจะหมดไม่นานเมื่อหมดบุญวาสนาบาร,รมีก็ต้องกลับมาเกิดใหม่ก็ต้องทุกข์กันใหม่การตัดเพื่อเคดึงความทุกข์ั้างรก ก็ใช้อารมณ์ของปะโสดาบันให้ทรงตัวเนี่ยขอย้ำกันไว้นะอย่าลืมว่าปะโสดาบันมีอารมณ์แค่สี่อย่างคือหนึ่งเคารพพระพุทธเจ้าสองเคารพพระธรรมสามาเคารพพระอริยสงฆ์สมีศีลห้าบริสุทธิ์ก็ลงความ,งาม่เป็นของธรรมดาที่บรรดาในพุทธบริษัทธ์คือสมาทานศีล กาจกินไปที่วัดจะพระท่านให้สินแปะจะสินว่านาคามีสิ้นแปะจะสินพรหมจันทร์ชิ้นแปน,นั้นเดียวรึกษาได้เพียงวันหนึ่งหรือครึ่งวันก็มีอันิสงมากในเวลาปกติเขาบรดาจะพูดบริษัทพยายามรักษาสินห้าเป็นป,ปกติอย่างนี้จะไม่ลงอบายภูมิถ้ารักษารมสี่อย่างนี้ได้บาปทั้งหมดที่ทำมาแล้วจะไม่มีโอกาสให้ผล ก็เป็นก้าวที่หนึ่งที่เราจะเข้าถึงพระนิพพานเพราะาคำว่าปัศสดาปันแปลว่าผู้เข้าถึงก็แสพระนิพพานคือเข้าเกถนิพพานแล้วเมื่อเข้าเกะนิพพานแล้วโอกาสที่จะกลับไปสู่ใบูุนหรือมาเลิกไปนส่วยใูมิอีกไม่มีแล้วทีนี้ต่อไปนี้ก็ขอพูดเรื่องอาจินจนยยัญญาเยตนาชานเมื่อคืนนี้พูดมากไปพระพุทธเจ้าท่นสิ วันนี้พูดทางยาวเก่านี้พูด,กกดเป็นมากกายาว่อะหมดเวลาทางยาวคำว่าอาจินจัญญายตนะฌานเป็นอรูปฌานข้อที่ 7. เจ็ดคืออรูปฌานข้อที่สี่ถานะับเป็นสมาบัติแปดเป็นสมาบัติที่เจ็ดแ่ถามว่าเขาถามว่าที่นี่เรียนอรูปฌานกันหรือ ก็ตอบเขาได้เลยว่าใช้อรูปฌานเป็นวิปัสนาญาณถ้าอรูปฌานเฉยๆเ,เป็นฌานโลกีถ้าทรงแค่อรูปฌานถ้าตายแล้วเป็นอรูปภพลมแตหากว่าใช้อรูปฌานเป็นวิปัสนาญาณตายเมื่อไราปนิพพานเมื่อน,นั้นนี่คำว่ากินจัญญาจะตระหชานเป็นอรูปฌานข้อที่สี่ ถ้าจากสมาบัติแปดเป็นสมาบัติที่เจ็ดสมาบัติที่แปดเดียตเนสัญญานาสัญญาเจตนาชานสำหรับอรูปฌานนี้พระพุทธเจ้าจัดตอบปัญหาของพรามภาวรีที่ให้ลูกศิษย์มาถามว่าคนที่ต้องการจะไปนิพพานจะทำยังไงถึงจะไปได้เร็วพระพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าให้ใช้อากินัญญาเจตนาชานเป็นปกติ คำว่าอาจินจัญญาจะต้องานแปลว่ามีความรู้สึกว่าโลกนี้ทั้งหมดไม่มีอะไรเหลือเห็นคนกี่คนที่เกิดมาแล้วก็รู้มีความรู้สึกว่าคนทุกคนตายหมดถึงแม้ว่าตัวเราก็ตาย <c oughs> คนอื่นก็ตาย <c oughs> สัตว์ทุกประเภทตายหมดเหมือนกันและวัตถุธาตุต่างๆ บ้านเดือนโรงที่ก็สร้างแข็งแรงขนาดไหนก็ตามในที่สุดก็พังในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรเหลือเราจะหวังอะไรกับการการเกิดเป็นมนุษย์นี่ก็มาพิจารณาต่อไปายว่าในเมื่อมันไม่เหลืออย่างนี้ถ้าเราเกิดมาอีกเราก็เป็นคนไม่เหลือต้องตายใหม่และคนที่เราหวังจะพึ่งพาใสายเป็นทึ่พึ่งข้งเราท่านก็ต้องตาย อันนี้ต้องคิดไปเสมอนะคิดไปตามความเป็นจริงเมื่อกระทบกระทั่งกับสินทั้งหลายเรานี้จิจจะได้ไม่สะดวกก็เรียกว่าจะได้มีมมความกุ้มใจเมื่อทุกคนพิจารณาตามปกติตื่นขึ้นมาเช้าเราคิดตามความเป็นจริงว่าเรานี้ต้องตายแน่และคนทุกคนที่ลังเราหวังจะพึ่งเราจะอาศัยก็ถอตายไม่กัน สัตว์ตัวเพศที่เราต้องการอยาศัายจะเลี้ยงไว้เพื่อเพื่อชมมันก็ตายวัตถุธาตุทั้งหลายที่มีทั้งหมดก็พังโลกนี้และเมล็ดพอย่างนี้เราจะประสองค์อะไรกับมันเราไม่ต้องการมันในเมื่อเราไม่ต้องการในโลกนี้ก็ดีมนุษย์เทวโลกก็ดีสัตโลกก็ดีและทําไมเราจึงจะพ้นไปได้เราจะพ้นจากโลกตอนสามเราจะทํำยังไง อันดับแรกเก้าที่หนึ่งเราทําได้แล้วนั่นคือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงแล้วก็สองมีสินห้าวริ์เป็นตัวแกัดที่ไม่ลง,ลงไม่ลงอบายภูมิมีทางเก้าสุดเดียวคือปปิภานหลังจากนั้นก็เจน,นาตามิองส์ทเด็จระสามาพระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน ตัวตัดตัวสำคัญที่สุดสตัดตัวเดียวก็คือกักตกายทิฏฐิที่มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้เป็นเราเป็นพวกเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเราความรู้สึกอย่างนี้เป็นความรู้สึกที่มีความเหม็นผิดเพราะว่าองค์สมเด็จพระธรรมบาสารมิสุดัดว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา ท้งนี้ก็เพราะว่าร่างกายประกอบด้วยธาตุสี่คือธาตุน้าธาตุดินธาตุลมธาตุไฟมาผสมกันเป็นเรือนร่างแต่เรือนร่างนี้ก็ไม่มีการทรงตัวเมื่อมีกายเกิดขึ้นแล้วก็มีการเสื่อมไปทุกๆวันเป็นธรรมดาการที่จะกลับเป็นเด็กใหม่เป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วจะกลับเป็นเด็กใหม่เป็นไม่ได้ เมื่อถึงวัยกลางคนจะกลับเป็นหนุ่มเป็นสาวใหม่ก็เป็นไม่ได้เนื่อาวเป็นคนแก่จะกลับเป็นคนวัยกลางคนใหม่ก็เป็นไม่ได้เนื่อาวเป็นคนตายเป็นคนมีชีวิตใหม่ก็เป็นไม่ได้ท่งนว่าถูกไหมถูกไหมถูกเลยถูกหรือผิดในเมื่อแก่แล้วยาจะกลับมาให้ร่างกายแข็งแรงเป็นคนวัยกลางคนเป็นหนุ่มเป็นสาวก็เป็นไม่ได้ รวมความว่าที่มันเป็นไปไม่ได้เพราะเราบังคับมันไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเป็นสมบัติของเราเราสามารถจะบังคับได้ทุกอย่างเหมือนกับเสือ้อเสื้อผ้านุ่งขบรรดาจะพุทธบริษัทถ้ามันเป็นของเราเองถ้ามันเก่าเราอยากจะเปลี่ยนมันเหม็นเงยอไม่คายเราอยากจะซัก ซักแล้วก็ตากตากแล้วก็รีติดก็มันนุ่งใหม่เราก็ทําได้เงินทองถ้ามันเป็นของเราถ้าเราเรามีแล้วเราจะใช้เสื้ออะไรเราก็ซื้อได้บังคับได้จเก็บไว้ในกระเป๋าก็ได้เก็บไว้ในเซฟก็ได้จะฝาธนาคายก็ได้เราบังคับได้ถ้าร่างกายที่ความจริงเราทนลุขนหนอมยิ่งกว่าทรัพย์อื่นั้งทั้งหมดทุกวันหาเชื้อสายเคื่ออาหารมาให้ เลี้ยงทุกวันต้องการเปรี้ยวให้กินเปรี้ยวต้องการเค็มให้กินเค็มต้องการหวานให้กินหวานต้องการเป็ดให้กินเผรดแต่ร่างแต่เราไม่ต้องการให้ร่างกายแก่ร่างกายมันก็จะแก่เราไม่ต้องการให้มันป่วยร่างกายมันก็จะป่วยเราไม่ต้องการตายร่างกายมันก็จะตายแสดงร่างกายนี่ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราจีิง ถ้าทุกคนมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่พวกเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราร่างกายเป็นเพียงเรือนร่างที่อาศัยทักวคราองจิตแลอทิศมารในกายสำหรับบรรดาท่านผู้บริษัทที่ได้มโนยิ่งยิ่แล้วย่อมเข้าใจเข้าใจดีคําว่าเราจริงๆก็คือร่างกายที่เราไปสวรรค์ไปพุทธโลกไปนิพพาน เรื่อท่องเที่ยวมันนรกรลกจักรวาลต่างๆนั่นคือเราจริงๆเวลาที่เราไปร่างกายตัวนี้ไม่ได้ไปด้วยนั่นคือตัวเราแท้และตัวแท้ตัวนั้นมันไม่มีสภาพไม่สูญไม่สภาพไม่สลายตัวมาเกิดมามีร่างกายมีเนื้อมีหนังประเภทนี้ร่างกายประเภทนี้จะพังไปสักกี่แสังคัง คือแสงขาวการเกิดแล้วก็ตายตายแล้วก็เกิดมันจะตายในเพียงร่างกายภายนอกร่างกายภายในจะไม่ยอมตายด้วยถ้าหากว่าบาปอาุศลนคราบงามจิตถ้าออกจากร่างกายนี้บาปอาุศลก็พาไปในรกถ้ามีบุญเล็กน้อยมีคมจันอย่างอ่อนทีม่มีบุญอย่างอ่อนก็ออกจากร่างกายนี้มันก็ไปอยู่สวรรค์ ถ้ามีกําลังบุญไปกลางก็ประโยู่์รมตโลกถ้าบุญเต็มถึงที่สุดก็ไปนิพพานเพราะเป็นนั้นว่าร่างกายของเราจริงมันมีสภาพไม่ตายแลมีสภาพไม่สูญในเมื่อมันมีสภาพไม่สูญถ้าปล่อยมันวนไปวนมาในวัฏฏของสาร mm hmm. เกิดเป็นคนบ้างเป็นพพก,ก็ยังดี mm hmm. เกิดเป็นทว,วนดาเรืม่มพรมก็เป็นสุขมาก ถ้าพักลงอบายภูมิีนรกเป็นต้นมีแต่ความทุกอย่างเดียวแล้วมันก็ยะวนันอยูอย่ยนิหาที่สุดไม่ได้ฉันต้องหาทางสกัดไม่ยอมให้เกิดเบีนยนไหวใจเกิดในวัฏสงสารต่อไปวิธีที่จะไม่ยอมให้เกิดในวัฏสงสารต่อไปอยนน่าบริสุทธจุดเดียวก็คือใช้อาจิจัญญ,ญาเจตนาชัยเขาช่วยค่อยค่อยคิดค่อยๆพิจรารณา เมือคืนนี้พูดรวบร้าเกินไปแล้วม่เสียหายก็ติดคอ <c oughs> ท่านเตือนบอกว่าให้ทุกคนค่อยๆค,ค,คิดค่อยๆพิจนารณากจจงอย่าคิดว่าถ้าเราใช้อารมณ์อ่ินจินายายิตนาาร์มีความรู้สึกว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือเพียงสองสามนาทีจะเป็นระารหารันอันนี้ก็ยากหน่อยแต่ว่าทำบ่อยๆอ,อารมณ์นี้แปลงา,ารหารัน เมื่อทำบ่อยๆเข้าอารมณ์ก็จะชินบอลืมตาขึ้นมาพับจิตยังไม่มีกังวลอย่างอื่นก็คิดตามกฎของความเป็นจริงว่าชีวิตร่างกายของเรานี่ไม่ช้ามันก็ตายและคนทั้งหลายที่เป็นที่เครื่องยารายสยเราท่านก็ต้องตายและคนทั้งหมดทั้งโลกก็ต้องตายเหมือนกัน และเมื่อก่อนจะตายก็เต็มเรื่ความทุกข์เราจะมัวเมาอะไรกับการร่างกายแบบนี้เราต้องการพะนิพ์านจุดเดียวแล้วก็เลี้ยวก็วกไปหาทางของพนิพ์านตรงนั่นคือหัน,นเข้าไปตัดโลภะค,ความโลภคำว่าโลภะค,ความโลภนี่บรรดาในพุทธบริษัทเท่าที่นั่งอยู่ที่นี่รู้สึกจะตัดง่าย พราะาเป็นบุคคลที่หนักในทานบาร,รมีท่าน,นี้เพราะอะไรเพราะว่าการให้ทานขบรนดาแต่พุทธบริษัทไม่ใช่จะมว่านั่งชมกันเองทำไม่เป็นความจริงๆนั่งคือเวลาให้ทานเรามีการว่องไวมากไม่ต้องเรียกไม่ต้องชักไม่ต้องชวนกันดีไม่ดีว่านั่งปั๊บไปทันยาเป่านิ่นัดนั่งไม่ตาอเรียกมา,ากันแล้ว นี่ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะอาศัยบารมีมีความเข้มข้นในทานบารมีถือว่าทานบารมีของเราเต็มเปลี่ยนแน่แต่ถ้าว่าบางโอกาสอารมณ์ที่เป็นอกุศลนบางส่วนอาจจะเข้ามาโดนจิตหรือว่าขวางนิดหน่อยบางครั้งจะคิดผิดว่าทรัพย์สมบัติของคนนั้นคนนี้มันดีมากเราอยากจะได้อาจจะมีบ้าง เมื่อความรู้สึกอาจจะมีบ้างมีอยู่แต่ยับยั้งไว้ได้ก็ถือว่าเราชนะโลภะค,ความโลภคนชนะลมโลภะค,ความโลภจริงๆก็คือหนึ่งจิตคิดจะสงเคราะห์บุคคลอื่นสัตว์อื่นอยู่เสมอถ้ามีโอกาส <c oughs> ถ้าไม่เกินวิสัยเราจะช่วยได้เราจะช่วยแต่ไม่ใช่ช่วยจนเกินวิสัยถ้าไ่เกินวิสัยที่จะช่วยได้แต่ว่าจิตยังคิดจะช่วยอยู่ อย่างนี้ถือว่ามีฌานในจาคาโนติกกรรมฐานค้ำโละความโลภไม่เข้ามาถึงจิตและถ้าถ้าโอกาสมีจะพึงให้ได้เมื่อไรให้เหมื่อนั้นอย่างนี้ถือว่าเราชนะความโลภแน่นอนในเมื่อตตดความโลภได้ความโกรธก็มีกำลังตำ่ำมันอาจจะมีอารมณ์เหลืออยู่บ้างในการที่จะระงับความโกรธหรือแตกความโกรธ พระพุทธเจ้าทรงแนะนำเปสองแบบหนึ่งให้พรมิหารสี่ประจำใจแต่ว่าพรมิหารสี่นี้เป็นอารมณ์คิดสร้างความรู้สึกว่าเสมอว่าจำใจว่าเราจะเป็นมิตรที่ดีของคนสัตว์ทั้งโลกคือเมตตาความรักเราจะรักคนและสัตว์ทั้งโลกเสมอวนชีวิตอของเรานี่ต้องคอยไปคิดนะ ใหม่ๆม,มันก็มีการสะดุดแต่คิดใหม่ๆคิดจตนาใหม่ๆพระพุทธเจ้าแนะนํามาจงอย่าคิดถึงศัตรูก่อนคิดถึงคนที่เป็นบริวารเป็นพวกพ้องของเราก่อนถ้าไปคิดถึงศัตรูเข้าอารมณ์จะสะดุดต่อเมื่ออารมณ์ชินต่ออารมณ์คิดเป็เมตตาความรักแบบนี้ต่อไปเมื่อมองเห็นหน้าศัตรูแล้วก็มีความเมตตา ขาคิดว่าเขาไม่น่าจะประกาศุณเป็นศัตรูกับเราเพราะเป็นการสร้างความทุกการมีศัตรูไม่ได้มีความสุขที่เขาทําอย่างนั้นเพราะบาปอุปศน์เขาโดนจิตของเขาครอบงำจิตจะ้ํนเขาไปอบา,ายภูมิต่อไปแล้วโศสงสารคือศุตรโหนาแต่เพียงจิตคิดสงสารว่าไม่น่าจะทําอย่างนั้นข้อที่สามมุตุตา เห็นใครได้ดีคอยยินดีด้วยไม่อิจฉาดิสยาใครข้อที่สี่โอเบขาวางเฉยไม่ก็หมายความม่เห็นคนอื่นเพี้ยงท้ามีทุกข์ไปเกินวิสัยที่เราจะช่วยได้เราไม่ซ้ำเติมค่อยค่อยคิดอย่างนี้ไวยเห็นผลองสมเด็จพระสุโธสพกล่าวว่าความโกรธจะค่อยลดัวทีละน,น,น้อยทีละน้อย แต่ก็จงอย่าคิดว่าถ้าเราเริ่มพิจารณาแบบนี้มันจะหายโกรธทีเดียวมันเป็นไปไม่ได้ตั้งข้อสัตย์ให้มันชินถ้าใช้อารมณ์ของม,มีหางสีไม่เป็นที่ถกใจเพราะว่าต้องใช้แล้วสี่อย่างแค่าร์คิดมันไม่ทรงตัวพระเจ้าก,ก็ทรงแนะนำให้ใชก้กระสินสีอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งหนึ่งกระสินสีแดง สองกสิซสีเหลืองสามกาสินสีขาวสี่ก๊าซสแสงสวา่างให้ใช้อย่างใดหยึ่งเป็นฌานแต่ว่าถ้าจะใช้กาสาซก็ขอแนะนำบรรดาในบริษัทว่าใช้กาสานสีเหลืองนะ่าดีที่สุดทางนี้เพราะอะไรเพราะว่าพระพุทธรูปที่บ้านเราเนะ่าสีเหลืองใช่ไหมหรือดำเหลืองเนะี่ย พระพุทรูปท่านสีเหลืองถ้าเรามองดูรู้สึกว่าท่านเป็นพระพุทธรูปคิดถึงท่านมองดูท่านรู้สึกในท่านอย่างนี้เป็นพุทธานุสติกรรมฐานเป็นกรรมฐานองค์กองสำคัญกองหนึง่งแล้วถ้าเรามีความรู้สึกว่าพุทธรูป,ปนี่สีเหลืองเป็นปิจกาสินได้ทั้งพุทธานุสติก็ได้ทั้งปิจกาสินด้วย มีการกระสินสียเหลือระงับความโกรธพุทธานุสตินี่ถึงแม้ว่าเราจะทรงจิตไม่ได้ถึงฌานสมาบัติแต่ว่าทุกวันก่อนจะหลับเวลาเข้าห้องอนอนเข้าไปกราบพระพุทธร,รูปไหวพระพุทธร,รูปไม่เป็นใช่อะไรมากถ้ามีเวลาน้อยก็ว่านโมตัสสะพระกวโตอรหัตสมมาสมพุทธัสสะ พร้อมกันึกตามได้ว่าข้าพเจ้าขอนอกน้อมสมเด็จพระพมีพระภาาเจ้าพู้เป็นพระสารพุองนั้นด้วยความเคารพพุทธทางสนังกระฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่ส่งธรรมมังสนังกระฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่ส่งสังฆังสนังกระฉามิขอถึงพระอริยสงฆ์เป็นที่ส่งเพียงแค่นี้บรรดาแต่่พุทธบริษัท ถ้าทำเป็นประจำทุกวันทุกคนตกนรกไปได้ถ้าหากว่าท่านตายจากความเป็นมนุษย์ไปเกิดเป็นเทวดาหรือผมท่านจะไม่พ้นพระพุทธเจ้าถ้าพบพระพ,พุทธเจ้าพบแน่พระพุทธเจ้าได้กาลมีพระพุทธเจ้าจะมาอีกหกองเมื่อฟังเทศจ้าพระพุทธเจ้าเป็นแค่จบเดียวสั้นๆในสมัยที่เป็นเทวดาหรือผมอย่างเลวที่สุดท่านจะเป็นวสดาบัน เอาขั้นอย่างเร็วนะเร็วแบบไหน,นได้สุดเร็วเร็วแล้วนะเร็วหมูใช่ไหมเร็วหมูมีมันนะถ้าเร็วหมากัดเก่งใช่ไหมคือว่าถ้าอย่างเร็วที่สุดนี่ท่าน่าไป,ป็นโสดาบันแต่ว่ากําลังใจของบรรดาเมพุทธบริษัทที่มีความมั่นคงในพระธรรมคำสอ,สอนขององค์สมเด็จสะสมาสพมพุทธเจ้าอย่างนี้ ถ้าบงเอิญตายไปเป็นเทวดารูปผมพบพระพุทธเจา้ามีพระสีอานเป็นต้นฟังเทศจบเดียวก็ได้เป็นแน่ประสนา์อ่านไปพระรามไปเลยลก็กำลังแจงสูงนี่กระโความว่าถ้าจะระงับความโกรธก็ใช้วิธีใช้กระสินถ้าถ้าหากว่าพอม,มีหางสีแล้วไม่คล่องตัวก็ใช้กระสินกระสินที่แนะนําให้ใช้กระสินสีเหลืองก็เอราว่าพระพุทธรูปสีเหลว ถ้านิยมพระสียงสีขาวก็พระพุทธรูปที่มีสีขาวไปดูถ้านิยมพระราสินแสงสว่างก็พระพุทธรูปสีใสอย่างพระแก้วสีใสใสไปดูก็ดูพระพุทธรูปเป็นพุทธานุปสติด้วยเห็นใสเป็นเป็นเป็นอาโลกสินเป็นอาโลกสินเห็นส็นสีขาวเปโอทาแต่ก็สินเรื่สีเหลืองเป็นกิจิกาะสิน กลวงความท่าจาาิตขบวันดาเป็นพุทธบริษัทติดอยู่ในสีประเศทนั้นจนกระทั่งถึงอุปจารสมาธิท่าจิตเข้าถึงอุปจารสมาธิความโกรธจะเบาตัวลงมากหากว่าเขาว่าขนาดนี้เขาด่าขนาดนี้เราเคยโกรธขนาดนั้นสมัยก่อนถ้ากําลังใจถึงอุปจารสมาธิเขาว่าแรงๆเราเคยโกรธแรงมันจะเบาลงมาก ต่อต่อไปเขาว่าแล้วยังลืมโกรธเห็นไหมเขานิพาว่าร้ายวันนี้ลืมโกรธอีกสองสามวันนึกขึ้นมาได้วมันว่าเรามีว่าไปไกลแล้วเห็นไหมอันนี้วิธีระง,งับคุททาแบบนี้นะค่อยๆทําแล้วรนการต่อไปอารมณ์ความหลงธสามไิทีพันมีสามข้อต่อนี้ ก็ตัดความหลงแต่ความจริงการตัดความหลงนี่บรรดาแต่ผู้โดยษัทต,ตัดได้มากแล้วต้นหลงตัวแรกที่สุดคือทรัพย์สินนั่นลมีความสําคัญมากเวลานี้ทรัพย์สินบรรดาแต่ผู้บริษัทก็ต้องการแต่ว่าทุกคนก็หวังในการถวายทายนแกประสงค์บ้างให้ทานับคนที่ยากจนเขินใจบา้างสงเคราะห์นักเีรนที่ยากจนเขินใจบ้าง อย่างนี้ถือว่าความหลงในทรัพย์สินเราเหลือน้อยเต็มทีจะบางท่านอาจจะไม่เหลือความหลงอยู่เลยเที่ถามว่าถ้าไม่หลงจะมีทรัพย์สินยุทําทำไมคำว่าไม่หลงไม่ได้หมายความว่าไม่มีทรัพย์สินคือไม่หลงในทรัพย์สินเกินไปจนทั้งทั้งใช้อะไรมาให้เป็นประโยชน์ไม่ได้ต้นหลงในทรัพย์สินจริงๆต้องดูตัว,ตว,ตวอย่างอาณนจักเศรษฐี เรือว่าอธินากพก,กับพรามสองคนนี้ม่สภาพเหมือนกันท่านบุญทั้งสองท่านนีหลงจริงๆมีความรู้สึกว่าทรัพย์สินสนี่ปู่ย่าตายายหามาให้้าบ,บ้านไม่ได้หาให้เราขึ้นชื่อว่าการให้ทานนิดหนึ่งข็งสองคนนี่ไม่มีเลยเพรฉะนั้นอนาณาจักรศีว่าตายจากความไม่คนก็เกิดถึงคนเาเพราะว่าไม่ทำบาบุญไม่ทำกรรมชั่วมไม่สร้าง เกิดเป็นคนก็ไปเกิดเป็นลูกขอทานเวลาแม่ไปขอทานก็เลยไม่ได้กินจำใบเขาไม่ให้พอออกมาแล้ววันไหนเอาลูกไปด้วยจ่ายเขาก็ไม่ให้ตอนนี้สงฆักันหลงในทรัพย์สินสำหรับบรรดาแท่นพุทธบริษัทไม่เป็นอย่างนั้นทรัพย์สินมีความต้องการดรืยอความอยู่เป็นสุขก็รู้จักในการให้ทานบริจาคทรัพย์สินให้เป็นประโยชน์อย่างนี้ถือว่าตัดมหาความหลงในทรัพย์สินได้แล้ว นี่ก็เหลือ,อยู่ตัวเดียวคือการหลงในร่างกายการหลงในอารมณ์การหลงในอารมณ์คือไอ้ตัวโกรธนี่หลงในอารมณ์ที่เรว่าเขาว่าเราเขาด่าเราแต่ความจริงเขาว่าเราเขาด่าเราวพาน,น,นมันไม่ถึงเราถ้าเราไม่รับเขาว่าความชั่วอยู่ที่คนว่าเขาด่าความชั่วอยู่ที่คนดาน่าถ้าเราไม่ยอมรับความชั่วจะไม่ถึงเราความชั่วคนอยู่กับเขา ตัวอย่างพระองค์สมเด็จเร็สัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสรงคระท่านแห่งใครหรอวะไม่ยออกแลละอาจารย์ขเขาว่าสารีหุ่เก่าท่านบุริด่าฝากคนไปหาพระพุทธเจ้าพระเจ้าเห็นภาพไม่ดียังไปบ้านของเขาถามว่าแล้วเขาเอาน้ำมาให้แล้วพระเจ้านาบะปูให้เอาน้ำใช้น้ำฉันมาให้ พระพุทธเจ้าไม่ทรงรับบอกว่าตนแหละถ้าท่านถามว่าเธอด่าจะทาคตหรือเขาบอกว่าด่าท่้นก็บอกว่าคำด่าของเธอจะาคตไม่ได้รับแล้วก็สมมติว่าถาน้เมื่อของที่เธอนำมาให้วันนี้ถ้าทถาคตกลับไปของเหล่านี้อยู่กับใครเขาบอกอยู่กับผมพระพุทธเจ้าบอกคำด่าของเธอเหมือนกันในเมื่อตถาคตไม่รับเป็นเดียวกับใครเขาบอกอยู่ข้าพปเจ้า พระเจ้าสาวถ้าอยากจะด่าไปาทำไมเราก็เลยเดือกบาดนี่เป็นนั้นว่าอารมณ์อย่างนี้ถ้าเราพยายามทําคิดว่าเราจะดีหรือจะชั่วยอยู่ที่ตัวปฏิบัติไม่ใช่เป็นถ้อยคำเขาบุคคลที่ไม่เป็นพุทธบริษัทหรือไม่เป็นบัณฑิตเขาด่าเราว่าชัว่วแตเราทําดีมันชั่วตามเขาไม่ได้มันก็ต้องดีเสมอถ้าเราชั่วก็ต้าเสิญว่าดีมันก็ดีไม่ได้เหมือนกันมันก็ชั่วตามนั้น กรงความว่าเราไม่สนใจนเรื่องคำด่าเรื่องคำรเสิญต้องเข้าใจนะหลังจากนั้นไปก็ว่าตัดความหลงในร่างกายดวงยาคิดว่าร่างกายของเราจะอยู่ตลอดกาลตลอดสมัย <c oughs> ให้นึกถึงตามความเป็นจริงว่าศพทั้งหลายเขาเผากันทุกวันในกนเตี้ยคงคิดว่าคนจะเว้นแต่วันศุกร์ไม่ด้เผาศพนะถ้เขาจะล้างเม ถ้าวันสุกก็ไม่เป็นร่างเองก็มีการเผาศพทุกวันศพทั้งหลายเหล่านั้นก็มีชีวิตเหมือนเรามีลมหายใจเขาออกม่นเราพูดได้มื่นเรากินข้าวมันเราทํางานได้เมื่นเราแต่เขาก็ตายเพราะมีความรู้สึกว่าเขาตายได้เราก็ต้องตายทิงเขาเหมือนกันในเมื่อร่างกายมันจะตายอย่างนี้แต่จะยอมตายเป็นครั้งที่สองหรือได้เกิดมาชาติใหม่ม้นก็มีทุกอย่างนี้ตายแบบนี้ กลัความในฐานะที่เราเปสาว่าพระองค์สมเด็จพระจิณณสิสิเราไม่ยอมตายต่อไปอีกจย่าต,ตายครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายเมื่อตายได้จุดหมายปลายทางจะไปไหนคือปนิพพานถ้าจิตใจว้วนดาจะนพุทธบริษัทบริษัทคิดอย่างนี้ทุกวันแม้แต่วันละครก็เป็นที่พอใจแต่ก็จะกัดบาปไว้คือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอ,อริยสงฆ์รักษาชิ้นห้าไว้สุด อย่างนี้ถือว่าคุณบําบท,ทุกคนแล้วท,ท,ท,ทุกท่านบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านถ้าจะตายเมื่อไรก็ปฏิพันธ์เมือนั้นอย่าลืมว่าจงใช้อากิจรญญายธรนมฐานเป็นพื้นฐานไว้ก่อนลืมตาขึ้นมาเมาื่อไรคิดว่าคนทั้งหลายที่เราเห็นก็ตายหมดร่างกายของเราก็ตายสัตว์ก็โดนตายประตูท่าทั้งหลายก็ฟัง เราจะไมต้องการมันตอบอีกเราต้องการ,าร,ราวันมีผภายในดเดเยีเอาเพียงตรงนี้แต่วันดดญาติโยมบริษัทไม่จะเลย30นาที